มันจะระเบิดตึกทิ้ง
เราได้รับแจ้งเหตุร้ายที่อาคารแอคเนียน
999 เกิดเหตุด่วนอะไรคะ ยังจะถามอีกเหรอ
ผลงานสุดมันจากผู้กำกับ Casino Royale The Foreigner และ The Protégé ยโสโอหัง เราจะแฉให้โลกรับรู้ถึงความระยำของพวกแก ดื่ม
ดีใจที่ได้เห็นเจ๊กลับมาลุย ถ้าใครฝ่าฝืนเข้ามา ตึกนี้เหลือแต่ซากแน่
มีคนบุกเข้ามา
คนทำความสะอาดอย่างนั้นเหรอหามันให้เจอ
วางปืนลง
เราระบุตัวคนทำความสะอาดแล้วเป็นอดีตทหาร เดซี่ ริดลีย์
มันจะระเบิดตึกทิ้ง
ฮาสกายลา
ใครๆก็มีคนที่ต้องปกป้องใช่ไหมโจอี้
ถ้าแกแตะต้องเขาฉันเอาแกตาย
และไครส์โอเว่นไม่มีควันก็ไม่มีไฟสินะ
ฉันมีสิ่งที่มันต้องการ คุณอพยพคนออกไปให้มากที่สุดก็พอ
คุณอยากเดิมพันภารกิจนี้กับคนเช็ดกระจกที่โดนปลดจากกองทัพนี่นะ
ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
ไต่ระทึกตึกนรก 20 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์